เปิดผู้ประกาศข่าวคนใหม่แทนพุทธ อภิวรรณโซเชียลตกใจหนักมาก เปิดตัวนักข่าวคนใหม่แทนพุทธ อภิวรรณเรียกได้ว่ากำลังเป็นที่จับตามองเป็นอย่างมาก การกลับมาของผู้ประกาศข่าวคนดังพุทธ อภิวรรณที่ล่าสุดได้ออกมาเฉลยแล้ว ว่ากำลังจะไปทำงานที่ช่อง 8 นั่นเอง เรียกได้ว่าหลังจากออกจากรายการทุบโต๊ะข่าวอัมรินทร์ทีวีสำหรับคุณพุทธ อภิวรรณล่าสุดก็สิ้นสุดการรอคอย หลังเฮียฮอสุรชัยช่อศักดิ์ผู้บริหาร RS และช่อง 8 มาโพสต์ผ่านทวิตเตอร์ภาพร่วมเฟรมกับคุณพุทธ อภิวรรณขณะอยู่ที่บริษัท RS Group ระบุว่ายินดีต้อนรับผอ.ข่าวช่อง 8 คนใหม่ คุณพุทธ อภิวรรณจะมาสร้างปรากฏการณ์ช่อง 8 ทั้งหน้าจอและไลน์พบกันเร็วๆนี้ สนุกแน่นอน และต่อมาหลังจากผู้ประกาศข่าวพุทธ อภิวรรณองค์พระบารมีลาออกจากรายการทุบโต๊ะข่าวทางอัมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ไปนั่งตำแหน่งผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายข่าวและผู้ประกาศข่าวสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 รายการทุบโต๊ะข่าวทางอัมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 เปิดตัวผู้ประกาศข่าวคนใหม่พิธีกร นักแสดงมากฝีมือวินดี้ แมคอินทอชที่มาพร้อมความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เสนอข่าวรูปแบบใหม่ เปลี่ยนการเล่าข่าวให้สนุกมากยิ่งขึ้น โดยรูปแบบจากนี้การดูข่าวของคุณจะเปลี่ยนไป พร้อมอรรถรสครั้งใหม่ข่าวสนุกเข้มข้นจากความจริงวินดี้ แมคอินทอชรายงานข่าวสถานการณ์เมืองและสังคม ทุกกระแสร้อนนางเก้าอี้ผู้ประกาศข่าว รายการทุบโต๊ะข่าวแบบเต็มรูปแบบถือเป็นผลงานชิ้นใหม่ บทบาทล่าสุดที่น่าจับตามองอย่างแรงในฐานะผู้ประกาศข่าวคนใหม่ของวงการสื่อเรียกได้ว่างานชิ้นนี้ ชาวโซเชียลก็ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก บทบาทใหม่ของวินดี้ผู้ประกาศข่าวป้ายแดง และสามารถติดตามรายการทุบโต๊ะข่าว ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18:50 น.ถึง 22:30 น.และวันเสาร์อาทิตย์เวลา 19 น.ถึง 21:30 น.